สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ off road camping cooking lifestyle ตอนนี้ สิบโมงสิบเอ็ดนาที <coughs> วันเสาร์นะครับ สภาพอากาศนี่ครึ้ม <coughs> ฝนตกทั้งคืน ฝนตกทั้งคืนนะครับ ก็ โทรนัด ขึ้นไปที่ไร่นะครับ หาพี่ต่อด้วย แล้วก็ ไปทำอะไรกินกันที่ไร่พี่ต่อ ไร่พี่โจ ที่พี่ต่อนะครับ โอ้ย คอแห้ง <coughs> ผมขึ้นทาง <coughs> โอ้ย ขออภัย ขออภัย ผมขึ้นทาง เอ่อ เขื่อนปานนะครับ ขึ้นทางเขื่อนปาน ก็บ้านผมอยู่ฝั่งทางเนี้ยนะครับ มาขึ้นทาง ทางปานมันก็จะใกล้ไหม ก็ ก็ไม่ใกล้เท่าไหร่อ่ะ ไม่ต้องวิ่งเข้าไปทางหัวหินนะครับ ถ้าขึ้นทางหัวหินทาง <coughs> ทางหลักเลยก็น่าจะใกล้กว่านะครับ คลองน้อยอะนะ ป่าละอู สภาพอากาศตอนนี้นี่ครึ้มนะครับ ครึ้ม ตก ตกไม่หนัก แต่ตกเรื่อยๆ ตกทั้งคืน เดี๋ยวขึ้นไปดูที่ <coughs> ไร่พี่โจนะครับ ท่วมหรือยังไม่รู้ คลองข้างหลังบ้านพี่ต่อน่าจะน้ำเต็มแล้วล่ะ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาชมนะครับ หกท่านกดไลค์ให้หนึ่งท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดียามสายๆนะครับ สิบโมง สิบโมงสิบสามนาทีนี่ โอ้โห อากาศเหมือนประมาณสักหกโมงอะ นี่ก็ฝน ผมวิ่งขึ้นมานี่ก็ฝนตกตลอดนะ ไลฟ์สดเท่าที่มีสัญญาณนะครับ เดี๋ยวก่อนจะขึ้นช่องพระเนี่ย เขาช่องพระนี้ก็น่าสัญญาณน่าจะน้อยลงแล้ว อาจจะขาดหายก็บอกไว้ก่อนนะครับ บอกให้ทราบไว้ก่อน สัญญาณไม่ค่อยดี พายุอะไรนะไอ้นี่โดนหางๆนะประจวบ โนอะไรโนอึนใช่ไหม โนอันโนอึน นี่ขนาดโดนแบบหางๆนะ สวัสดีทุกท่านนะครับจำ <coughs> เก้าท่านสวัสดีสายๆ ชีวิตคือการเดินทาง โอ้เป็นที่ประจรรองเท้าเลยครับ วันหยุดนี่แทบไม่ได้อยู่บ้านเลย ไปทุกอาทิตย์เลยครับ จริงแล้วอาทิตย์นี้ว่าจะเอ่ออยู่แค่ข้างหลังเขื่อนฮอนะ พอดี แขก แขกหลังเขื่อนไม่ว่างเลย แล้วก็ <coughs> ก็เลย ขึ้นมาไล่พี่โจแล้วกัน ตอนนี้พี่โจน่าจะถึงแล้วแหละ น่าจะถึงไร่แล้ว สิทธิ์บอกว่า จะตามมานะครับ ตอนแรกก็นัดไปที่หลังเขื่อน สรุปเอาไปเอามามาที่คลองน้อยนะสิทธิ์น่าจะตามน่าจะตามมา เล่ เลขฝึกเสือนี่ รอดูนักเรียนโดดร่มอยู่นะครับ ถ้าสภาพอากาศนี้คงจะโดดไม่ได้ก็คงจะ ตามมา ตอนนี้ก็ ไม่รู้ถึงครับ ไปเรื่อยๆ ตกตลอดเละแน่ ยิ่งทางไหนที่มันเป็นเอ่อ ยังยัง ยังทำไม่ เสร็จนะเป็นลูกรังอยู่นะ เละแน่นอน ผมใช้เส้นทางเอ่อหลังเขื่อนปราณบุรีนะครับเอ้ยไม่ใช่ ขึ้นทาง ทางเข้าเขื่อนปราณบุรีนะครับ เขาช่องพระ เขาเจ้า ใครที่ไปป่าหมากใช้เส้นทางนี้จะใกล้นะครับ เข้าทางเขื่อนปาน วิ่ง ผ่านเขาช่องพระเสร็จ ผ่านเขาเจ้า จากเขาเจ้าวิ่งไปนิดเดียวก็จะถึงทางเข้าป่าหมากแล้ว ป่าหมากนี่ กำลังเป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่สุดยอดนะครับคนนิยมไป ก็ทางค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีไม่เหมือนสมัยก่อนนี้ต้องใช้รถออฟโรดไปอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ รถเก๋งก็ไปได้ รถเก๋งก็ไปได้ ล่าสุดเมื่อสอง สองอาทิตย์นะ สองหรือสามอาทิตย์ น้องที่ทำงานก็สอบถามมาเหมือนกันนะครับ ว่าจะเอารถเก๋งไปได้หรือเปล่าผมบอกว่าอยู่ที่ใจครับ <laughs> อยู่ที่ใจ มีใจก็ใจเกินร้อยก็ไปได้ ก็ก็ลองดูนะครับ ก็ถือว่าผ่าน อาจจะมีเส้นทางบางช่วงที่ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ค่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะไปได้ครับรถเก๋งเพราะที่ผมผ่านผ่านที่ไปนี่ก็เห็นมีทั้งหมดนะครับ ทั้งรถเก๋งรถตู้เอ่อรถตู้ก็ไปได้ รถเก๋งรถตู้ไปได้หมด แต่ตอนนี้หน้าฝนก็อาจจะนะเส้นทางอาจจะเฉอะแฉะนิดนึงก็นู่นแหละครับ เอ่อไปนั่งร้านกาแฟถ่ายรูปวิวโอ้วิวหลักล้านครับกาแฟหลักสิบวิวหลักล้าน วิวสวยครับ มีสถานที่กางเต็นท์ด้วยนะมีที่กางเต็นท์มีห้องน้ำโอ้โห สะดวกสบายครับ ห้องน้ำนี่เพิ่งทำใหม่ล่าสุดฝนนี่ตกทั้งคืน โอ้ตกตลอดแหมตอนแรกว่าจะเข้าหุบกระหัง ว่าจะเอารถว่าจะเอารถแลนมาให้มีหลังคานี่เปียกถ้าไม่ฝนตกสองอย่างช่วงนี้กำลังจะขึ้นช่องพระแล้วนะครับเขาช่องพระแต่ก่อนเขาช่องพระเนี่ยมันเป็นภูเขาที่เขาทำทางแหวกเข้าไปแต่ก่อนต้นไม้มันยังไม่ไม่โตนะครับ พอออกจากเขาช่องพระมาเห็นมาก สมัยก่อนนี่พอถึงเขาช่องพระเนี่ย พอหลุดปุ๊บผ่านเขาช่องพระไปเสร็จไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลย ตอนนี้ก็มีป่าปลายนะครับ มีป่าปลาย แล้วแต่เอ่อค่ายนะครับ แต่ของผมเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็อาจจะอาจจะหมดยังไม่มีน่าจะ